ครับอยู่กับรายการ เอฟ การ์ดโนมาสเตอร์อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมารีวิว figure ดาบพิฆาตอสูรกันนะครับจะเป็นไงไปดูกันเลย ตื้อนี่เองอยู่นี่เองครับ นี่ก็จะเป็นของ เรามารีวิวตัวแรกกันเลย นี่นะ ตระกูลใหญ่ของคามาโดะ คามาโดะทันจิโร่นั่นเองครับ รายละเอียดก็ เหมือนกันอยู่นะแต่แค่ดาบนิจิเรนจะไม่ดำนั่นเอง ซึ่งอันนี้ไม่สามารถเปิดได้นะ กล่องใส่เนซึโกะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นะ ให้ดูหน้าโฟกัสโฟกัสหน้าแป๊บนึงนะ หน้าทันจิโร่ ดูชุดนะ อืมนี่ก็ประมาณนี้นะ ตัวที่สอง คามาโดะคนน้องคามาโดะเนสโกะ นี่น่ารักมากน้องนี นี่คน สีก็ใช้ได้นะ โฟกัสหน้าน้องแป๊บนึง ชุดหน้าน้อง นี่เขาน่ารักเลย มาดูตัวต่อไป ท่านท่านเทพสายฟ้านั่นเองเซนิสึผู้ใช้ปานอัศนี เหมือนเดิม ตอนแรกว่าเซนิสึมันตอนแรกนะ ตอนแรกอาซื้อมาหน้ามันเป็นมันหันมาทางนี้ แต่เมื่อวานทำหัก หัวขาดเลย หัวขาดเลยนี่ มันก็มาแก้ไข การใส่ตรงนี้ ใส่เซนิสึหัวเป็นอย่างนี้เลยก็เลยเท่ขึ้นกว่าเดิมมั้ง มัน เฮาลีก็เท่นะดาบก็เท่มากกำลังจะใช้ปานาสนีเลย มาก็ท่านฮาชิบุระอิโนสุเกะ ผู้ใช้ปานสปา เนาะดูดาบนะดาบมันงอนะหัวถอดไม่ได้นะถอดปุ๊บ ขาดแน่นอน หัวโคตรขาด กางเกง ซิกแพคซิกแพคมีอยู่นะแต่แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็น ต่อไปก็ แล้วก็ ทันจิโร่อีกแบบหนึ่งตอนที่ทันจิโร่ไปฝึก แล้วก็นี่ หน้ากากจิ้งจอกคุ้มภัยที่คุณอุรุโกดากิซาทอนจิเอามาให้นะ ดาบของอุรุโกดากิเหมือนเดิม ต่างหูก็มีนะตัวเก่าก็มีตอนแรกอะ รอยปานที่เรามีนะ ตรงตรงนั้นมันจะเป็นรอยแผลเป็นอยู่นะ คนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้นอกจากเสาหลักวาลีกิวนั่นเองโอ้ยเท่ที่สุดในเกมเนี่ย นี่มัน ดาบก็เหมือนเนี่ยนะ เฮาลีก็เท่อยู่ นี่นะทุกคน รอยปานไม่มีนะหน้ากิว แล้วก็เอามาตั้งโชว์นี้นี่นี่ เนี่ยเท่นะทุกคน ทั้งเซตนี่หกตัวประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะ ตอนแรกก็จะซื้อตอนแรกแม่ซื้อเซตนี้มาให้ แล้วก็ตอนแรกว่าจะเอาเสาหลักมาด้วยเสาหลักเสาหลักสี่ร้อยห้าสิบ ตัวพวกนี้สูงหกเซนเสาหลักสูงเก้าเซน อันนี้เขาแถมกียูมาให้ กียูเขาเอามาให้เฉยแต่ เซตสี่ร้อยห้าสิบอ่ะก็จะมีกียูนะแต่จะเป็นสูงเก้าเซน สูงเก้าเซนอันนี้หกเซนนะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ